แบบบ่มีไผมาเพิ่นเห็นบ่
โอ้
เพิ่นบ่มีไผเพิ่นตกใจที่เมื่อคืนนี่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน ป้าเมื่อวานนี่ช่างว่าวนี่ขอบเลือดออกลายนั่นแหละจังเป็นลมน่ะยะแล
บ่เลือดเราแบบใส่ตั้งแต่เป็นเพิดกับบ่อยู่
เออ แพมเพิร์สสองอันก็ยังยังบ่อยู่เลย ป้า
นั่นแหละกว่าได้ลูกเนาะพี่นางเลือดมันออกเนาะมันตัวนี้แหละเสียแฮงน่ะ
เออ ตอนนี้มาจอบอาพี่น้องก็ได้ลูกเมื่อเพราะว่าเลือดออกบ่ตุด เลยส่งโรงหมอแต่เมื่อคืนนี่ว่าซั่นเดี๋ยวนี้ก็ยังลุกยังบ่อยากได้อยู่ยังเป็นวิ่งเป็นเวียน
กินแบบเฮาหั่นนะอยู่ไผจำบนกับกินแบบเฮาหั่น
กินแบบเฮาธรรมชาตินี่นะ
ปลา
ไก่ก็ปิ้งแห้งเอา ปิ้งแห้งเอาบ่ต้องกินแบบมันคนมันบ่นั่นมันจะได้ปกติมันจะเหลือง
เอาเบิดคือบ่บอกไผจะเป็นคนถอดน่ะ
ถอดเองแล้วเหี่ยว
บ่ได้นางสิไปแทงไม้จะเจ็บเพราะว่าเจ้าสิไปเมืองมื้อนี้
นั่น
ใส่ยาตันเสื้อจะอยู่ก่อน
เออ
เศร้าพันว่านเพิ่นบ่ได้ใส่ให้
เออ
ใส่ใส่ยาตันเสื้อให้โดย
เออเพิ่นน่ะบ่ให้เมื่อก็อยู่นำเพิ่นก่อน
เรียกว่าเพิ่นมาถอดเองเพิ่นน่ะ
ป้
จะได้เพิ่นถอด
ถอดเอง
าหมอใหญ่ถอดเอง
เขาก็ใส่ต่อต่อต่ออยู่หั่นแหละ
บ่แล้วเพิ่นใส่เพิ่นก็บ่ได้ถอดและเพิ่นติดเวียนตัวนี้นะ
เพิ่นจะได้ เพิ่นสิเจ็บใหม่อีก
อืมคิดว่าหมอเขาถอด
คือว่านเนี่ยก็อีแม่สิโทรออกให้อีพ่อก็บ่ต้องโทรก็ย่านะเว้าสุดก็ลงตูมลงโลด
อืม
ป้าโธ่อืม
นี่นะไปถอดยังไงคอยใส่ดอกใส่ดอกไข่ใส่ยาตันเสื้อให้
ขอโทษเหี่ยวจะเกียร์จะเหี่ยว
เหี่ยวโลดจะบ่เป็นหยังแต่ว่าจังเอาให้แดง
พลวัตให้ดอกไว้คนละเหี่ยวโลด
แม่นบ่เป็นหยังเอาแปลงเอาได้ใช่ไหม บ่จะเป็นของ เพราะว่าสั่งยาตัน
คิดว่าหมอถอดนะ
เอาไปนำและทานหมอเนาะมาเบิ่งให้เบิดแล้วก็บอกเพิ่นอันนี้บ่เฮ็ดเองว่าเพิ่นเป็น
หมอเอง หมอแม่สิย่างไปบอกเพิ่นถอดเองนะคนเหี่ยวแห้งเหี่ยว
โทษกับเพิ่นบ่ได้เอาตัวนี้ออกแล้วเพิ่นก็มาโสดยาให้
เพิ่นก็อุดไว้เพิ่นก็เฮานั่น
บ่แล้วเพิ่นติดเปลี่ยนตัวนี้เพิ่นเอาตัวใหม่มาสอดอันนี้ยังได้แทงใหม่แล้วนี่แทงอยู่เลย
เอาธงใหม่มาใส่
มันมีเข็มตัวหนึ่ง
เออ
มาว่าว่าแม่เท้าเจ้าสิดึงก็ดึงจะรับมือกระติกน้ำจะเด้อหัน ซ้ำนั่นก็สิไปใส่เจ้าคันเจ้าดึงตัวนี้ถิ่มนะสามมือสามมือเออเพราะว่าดิฉันก็สิอดอาเราเมื่อยก็สิยาแล้ว อดให้มันเบิด
เออเป็นตาหัวเนาะ
ว่าบ่ทันได้สุดควรเจ้าโตออกมา
ไปเบิ่งร้านหน่อยกับพี่น้องเอ้ย
ว่าหัวหมวยตุ่มเลยนั่งลง
เบิ่งได้เฮ็ดจะบ่อยู่เนาะแท้หากะเมื่อ มันไห้นะเด็กน้อยไห้แฮงใหญ่ไวเฮาเห็นลูกอีเขียวน่ะไห้แฮงอึ้งลึงขึ้นอึ้งลึงขึ้น อื้อ
อ้วนบ่
แฮงอ้วนซ้ำกับบักคิวเลยแม่นต้องเว้าได้อลีบักโพกินน่ะใหญ่ไห้น่ะคือสิตายนี่กัดเด็ดๆๆเข้า
อันนี้แกคำมันกินบ่ทันกันแล้วมันก็แต่ได้
อื ม เป็นตาแพงเริ่มเป็นตาแพงเลยเด้หันวิทย์อันอัน ยังก็เฮ้ยเดือนพาเราตัดผมออกเนาะ
เดือนเดือนไทย เออ
ท่านบ่ได้เมื่อมันนี่สิเฮ็ดได้
แม่งอุลุยอุลุยขึ้นแล้วเนาะ
อืม
ให้กินมาหาเขา
อืม
ยากินเพิ่นได้เพิ่นกินยังบ่ยา
กินเบิดแล้วก็ไปซื้อมากินยากัน
เจ้าก็ยังสิได้นอนอีกได้ยายเจ้ายังบ่ได้เมื่อได้นี่นะ
อ่ะ
เอาหมอว่าบอกเด้ว่าบ่ให้เมื่อ
ใส่ยาต้านเชื้อยา
เจ้าก็คิดฮอดหลานก็ดีได้นอนนำกันกับหลาน
เจ้าได้นอนเลยได้สิ
ไอ้หักมุงเด้ฉันยังบ่ได้มุง
<laughs> มุ่งกูอ่ะแม่ยังบ่ซื้ออยู่
ชื่อแล้ว
เออ
อยู่เฮือนผมมันสิเอาหยังบ่สิเอาหยังทัน
โอ้
แม่นหลับลา
แทนเสียงต้นไม้ที่อยู่ที่นอนชัดเจน
อืม แมงวันน่ะไหลดูๆเด้อแมงวันน่ะเด้อ
มันขี่ใช่ไหม
เอ้ยมันขี่มันก็เป็นนอนแต่ว่า
ขี่แมงวันมันจะมันขี่
เออใส่หนานะ สิเมนนั่นบ่จักจะเบิ่งดูหน้าหาเต็ม
แมงวันขี่มันก็เป็นดำ
ผมเจ็บนั่นน่ะผมจีไปวันเต็มหน้า
ๆนอน
มันจะว่าแต่ยังน้อยเจ้าบ่ได้เอามือ
ไปแม่บ่เข้าบ้านบ่เข้าจ้ะ
ตั้งบ่ได้บ่ตั้งค่า
เขาบ่อยู่เครื่องคล้ายให้เด็กน้อยโรงเรียน
โตอย่าไปอิงตั้งเต็งๆยังบอกอยู่ว่าเราเป็นวินอย่าไปซูนดูไรตั้งนั่น ปันแห่งโยกขึ้นโยกลงจังแม่นหยังโอ้ย
มีตัง
ไปนั่งทางใหม่พุ่นนะผู้ไปนั่งผู้
ยังบ่ได้คายบ่นี่
ใครแน่อยู่บ่เพิ่นให้อยู่ก็อยู่ไปก่อน
คายเนี่ยบ่ลงบ่ได้
ลูกเลยวิ่ง
แล่นบ่สะดวกเนาะ
บ่คันวิ่งนั่นน่าจะเละเลือดออกหลายเนาะ
เลือดออกแห้ง
อืม
ซักมันมีวิตามินผมมันจะสีนั่นจะสี
โอ้ยวิตามินก็ระดับสองสาม
ถ้าแม่นแหวน
เดือนบ่เด้อจังสิฟื้น
แล่นแล้ว จำได้ คงเบิ่งแล้วมันย้อนแขนย้อนขาไปลาบลาบอยู่ห้องน้ำ
อืม
ครั้งแรกก็เจี๊ยบแจ๊บไป้ว่าบ่คล้องนะเมื่อคืนนี่ครับผมไม่ไปเห็นทางนั้น
โอ เว้าหยังก็ได้
ใครได้หมู่เอ้ยน้องยังอยู่ใกล้ซอยแล่นซอย
อืม
ข่อยก็เอิ้นหาคะแนนนี้เอิ้นหาเขาเสียงรุ่น
อืม
เขาก็หุบมาแล่นไปโทรเอาพอว่าบ่ได้ฮอดืซ้ำมันปลุกมาเอ้า
อ ม
พ่อบอกเขาแล้วอยู่เรือน
อืม
ขึ้นไปกราบแล้วข่อยย่างขึ้นไปกราบ
อืม
กราบแล้วเลยลงมาแล้วพูดว่าเขาสิไปก่อนหรือแม่ไปโรงหมอ จักไปใช้จังหวัดนมร้านก็จักอยู่ในสายเก็บเอาอะไรมาบ่เห็น
อืม
อืม
มันได้แล่นไปซื้อเอามา
อืม อันนี้แหละคันเป็นหยังนั่นอิหยังก็บ่จักลายสิเอาดอกเนาะอย่าแปบ่จักหันสิเอาหยัง
แล่นไปถามแม่เมื่อกี้อัน
จักโมงหามาน่ะ
หาช่วงโมงบ่ายเลยเนาะ สามโมง
เออมาหวังเช้านี่หวังสามโมงเช้านี่
โอ้มาฮอดพี่แล้วก็สี่โมง
ที่จริงน่ะเลือดออกแต่วานนี้
บ่แล้ว
แต่กลางคืน
สิบโมงกลางคืน
โอ้
เขาไปเบิ่งนางแปดโมงมาแล้วตัวเองก็นอน
อยู่เฮิงใช่สะ
คือปล่อยเฮิงแต่ฮอดสามโมงจังมา
ตื่นแล้วบางครั้งตื่น
ก็ยัง
แล้วลูกมาบางครั้งแล้วมันก็ออกอีก แล้วก็อันนั้นเลย
แล้วก็เป็นวินเป็นวินล้มลงเลยบ่
แล้วเพิ่นไปขอเอิ้น ว่าจังนะ
กำลังไปห้องน้ำพูดอันคลานออกมาแต่มุ้งพี่ประจับคอพูดแล้วก็ วิ่งแล้วก็ล้มลงเลยแล้วก็บ่เมื่อหยังเลย
แห้งกะ แห้งกับพิษได้ได้ได้พูดลูกแห้งกับพิษได้
เต็งก็บอกว่าบ่ให้ลูกแห้ง
ออกแต่โม่งอะไรนะพูดออกรถแล้วก็ไปก้มเมื่อยจนหัว
เขาบ่ให้ลูกแห้ง
อีแม่น่ะมันสิโทรออกหาอีพ่อบ่ต้องโทรก็ยาว่าสู้กับปวดข้างปื้นๆเลย
วาดไล่แมงวันให้หลานดีกว่า เอาแป้งนะเฮ้ยโห้ยใส่แถวข้างมันนะ
เอาไปทางอยู่เพื่อน
โอ้ยฉันยัง
สั่งแมงวันตอม โห้ยใส่ข้างแพ
แต่งกบช้างจะตายไปยักษ์พะวงไปโง่หุ่น สิอุ้มเอาล้านตา ขุดไปเอาแม่มันขึ้นรถ กลัวมันว่าคันเขาให้นอนก็นอนเขา
อืม
นอน
เขายายันบ้านบดีเขายิบมา
เขาให้นอนก็นอน
เขายิบใหม่เขาใช้ยากันเชื้อยันบ้านบดีแต่ว่า
พยามันติดอันเชื้อ
เขาอยากติดเสื้อแล้ว
เขาเย็บให้
มีล้ออืม
คือบัดนี้แม่ว่าบ่ให้ย่างให้นอน
อืม
นั่งให้นั่งเหยียดแข้ง
อืม
ค่อยลง
แก้นะให้เอาผ้าปกแข้งมันเป็นห้อง
อืม
อืม
แม่แล้วสิแห้ง
อืม
นับมือคือขาด เส้นใหญ่ขาดเป็นร้อยเส้นน้อยขาดเป็นพันเขาว่า
พัดลมน้อยนะมาเสียบ
อืม ในน้ำน่ะเปิดต้นน้ำมันก็เย็นมาเลย
เปิด
เปิดพัดลมน้อย
ลองเปิดเบิ่งดูค่ะกักตัวนี้น่ะเลี้ยว
เราบ่เปิดที่ว่ามันผัดลาย
บ่พูนตัวนั้น
โอ้ ทางคุณมันก็มาฮอด
ป้า
ยันลายเป็นวาดทั้ง
บักในก็เต้นขังพัดลมจะมือออกเลยวิทย์ปุ่นแม่
บ่ว่าเปิดอยู่พุ่นสิมาฮอดพี่นะ
บักเจมได้
ไปเปิดเบิ่งดูโพด
อื
เปิดมาได้พัดลมนะ
ม
เห็นแต่บอกเจมมาเลยเขาบอกบอลนะได้อ่านไอใช้พัดลมมาได้อ่ะเห็นบอกฮะ
แน่ บอลเป็นหวัดแล้วบ่
อะไร
สักยาแล้วนะบ่เมื่อ
ทางซ้ายก็
ไอแล้ว
มันเข้าห้อง มือแต่นะ
ไปก็ได้ไปนำแม่ก็ได้ ไปแล้วจะว่าซื้อกินหลายแต่ว่าเครื่องเดือนละบ่สามสี่พันบาท
อืม
ของกินหลาย ไปแล้วอีมียิ่งก็อยู่นำแม่นางเต้า
อืม
เก็บแขนเก็บขาอีแม่ก็ไปที่ย่างได้ เกลือเป็ดยังบ่ได้ย่างไปใกล้ๆเรา
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อป้าลุงเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดีสุขุสุคนเด้อ